ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำปืนที่ผมใช้ในช่วงนี้เป็นประจำเลย นั่นก็คือ Budget K สี่หนึ่งหก ครับ คือช่วงนี้เนี่ยผมล้มละลายเพราะว่าผมพยายามที่จะเล่นโหมด Hard แล้วก็คุกเล่นอย่างเดียวเลยเว้ยช่วงก่อน สุดท้ายก็คือจนครับ จนแบบจนชิบหายเลยเพราะว่าแม่งเจอแต่ hack ตอนนี้ก็เลยกลับมาวิ่ง Zero Dam ก็มีตังค์ขึ้นมาละชีวิตดีกว่าเยอะก็มาเริ่มเลยดีกว่าสำหรับสำหรับ K สี่หนึ่งหก เนี่ยมันเป็นปืนที่ base ปืนอ่ะมันแพงอยู่แล้ว แค่ตัวปืนเพียวๆอ่ะมันแสนหนึ่งแล้วถ้าแต่งเสร็จเนี่ยก็จะสองแสนสองสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็วันนี้จะแต่งแบบนี้ครับ ก็คือของแต่งเขียวล้วนหมดเลย อันไหนที่แบบถูกผมใช้นั่นเลย แล้วเราจะเน้น calibrate เอา ก็เดี๋ยวเข้าห้อง firing range ก่อนเนาะมันจะได้ calibrate ได้ ก็นี่หน้าตาของเจ้าตัว K สี่หนึ่งหก ตัวนี้นี่สำหรับ calibrate ตัว optic ผมจะเอาซูมมากขึ้น แล้วก็เอาห่างจากตาเนาะหรือว่าถ้าใครแบบชอบซูมหนักๆอ่ะชิดซ้ายก็ได้ตรง eye relief ส่วน stock ชิดขวาครับ เพราะว่ามันจะได้ stability ไอ้ firing stability กับ control เนาะ rear grip ก็ control กับ firing stability ครับ จริงๆแล้วอ่ะถ้ารู้สึกว่าเอ้ยมันซูมช้าให้เอา hip fire aim speed แต่อันนี้ผมเอา stability when moving นะ เพราะว่ามันเป็นกระบอกที่ซูมไวอยู่แล้ว เนี่ยมันซูมไวอยู่แล้ว เพราะว่าเลเซอร์ แต่ถ้าไม่มีเลเซอร์ก็อาจจะซูมช้าหน่อยนี่ อันนี้คือปิดเลเซอร์ ต่อมาก็ grip เนาะ grip จะเอาเป็น stability when moving กับ extra control ก็คือตอนเราโยกแล้วมันจะนิ่งเนาะ แล้วก็ barrel ครับ เอา firing stability กับ เอ ดี เอส speed หรือถ้าคนแบบอยากเอายิงไกลก็แลก เอ ดี เอส speed กับ muzzle velocity ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คนเนาะ เอาละของแต่ง ของแต่งเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังมาทดลองตัว muzzle ตัวนี้ครับ ตัว suppressor ตัว หมื่นสามพัน เนี่ย แต่ตอนนี้ราคามันเริ่มขึ้นแล้วประมาณบางทีไปขึ้นไป สองหมื่น เลยด้วยซ้ำเพราะว่ามันเพิ่งได้ buff มาครับ เดี๋ยวผมจะ unequip ก่อนเนาะ มันเพิ่งมาได้ buff ซีซั่นนี้ก็คือมันได้ stability กับ control เว้ย ก่อนหน้านี้มันแทบจะไม่ได้อะไรเลย อืม ผมว่ามันถือว่าเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวปลายปืนที่ดีเลย ปกติเนี่ยถ้าเป็น budget อะผมใช้ตัวนี้ครับ ตัว Flat Hider แต่เอ้ยเพิ่มอีกหมื่นนึงเราได้ stat ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะ ถ้าใครไม่ชอบเก็บเสียง หรือว่ารู้สึกว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บเสียง แนะนำให้ไปใช้ตัว Muzzle Brake ตัวนี้ครับหมื่นหนึ่งสำหรับ budget นะ เนี่ยมันจะได้ control เยอะกว่า แต่สำหรับผมผมว่าด้วยความที่เราเล่น budget เราแบบไปวิ่ง Zero Dam อะไรเงี้ย มีเก็บเสียงก็ดี เราจะได้ไม่ต้องเอาปืนพกไปเนาะหรือว่าบางทีแบบเราจะวิ่งไปฟัน bot ไม่ได้เงี้ย ก็เอาเจ้าเก็บเสียงเนี้ยไปยิงช่วยในหลาย ๆ จังหวะที่แบบต้องยิง bot ได้เยอะเพราะว่าเปิดตำแหน่งอะมันไม่คุ้มเว้ยก็ นี่เดี๋ยวผมจะลอง recoil เนาะไอ้สิบเมตรห้าเมตรเนี่ยมันยิงได้อยู่แล้วถูกต้องเนาะแบบไม่ต้องแต่งแม่งก็ยิงได้อะอ่ะห้าสิบเมตรครับ อันนี้กดกั้นหายใจยิงนะ อันนี้ร้อยเมตร ส่วนสองร้อยเมตรนี่เอาจริงไม่ต้องไปยิง มันแบบมันไม่ใช่หน้าที่ของ เค สี่ แล้วอ่ะเพราะว่า เค สี่ มันยิงไกลๆไม่ค่อยดีไปเอยเอย อืมเนี่ยร้อยเมตรยิงได้ไหมผมมองว่าในสถานการณ์จริงยิงไม่ค่อยได้แต่แบบเออถ้ามันยืนนิ่งๆให้เรายิงอ่ะเออมันตายครับเราเรายิงได้ถ้ามันยืนนิ่งๆให้เรายิงหรือว่ามันวิ่งในที่โล่งนะยิงตายได้ครับ อย่าลืมกดกั้นหายใจนะ นี่สำหรับผมผมว่ากระบอกเนี้ยยิงห้าสิบเมตรชิวๆเลย แบบในตึกเซโลแดมอะไรเงี้ยอืมแบบ แน่นมาก ส่วนถ้าใครอยากเอาไปแต่งเพิ่มอยากให้แบบเฮ้ยเรามีทุนเพิ่มขึ้นละตอนนี้มันจะกระบอกละ สองแสนสองพัน เนาะก็อย่างแรกเลยก็เปลี่ยนเป็นคูณสองช่วงนี้คูณสองราคาเริ่มเริ่มเริ่มลงละแล้วก็เปลี่ยนท้ายเป็น Stable Stock ถ้าจะอัปเกรดนะ แล้วก็ grip จะข้ามไปใช้ Resonance เลยก็ได้หรือจะใช้ตัว อาร์ เค โอ ก็ได้ครับถ้าอยากอัปเกรดนะผมว่าสองอย่างเนี่ยคุ้มเพราะว่า เค สี่ เป็นปืนที่ดีดดีดแบบดีดมากก็เดี๋ยวลองเอ้ยผมยังไม่ได้จูนก็เดี๋ยวลอง ยิงให้ดูก่อนอันนี้คูณสองเนาะ เนี่ยมันจะยิงร้อยเมตรแบบค่อนข้างจะมั่นใจขึ้น ส่วนสองร้อยเมตรไม่ต้องไปยิงเหอะ เนี่ยร้อยเมตรมันจะเริ่มแบบเฮ้ยมันเห็นมากขึ้นเพราะว่ากล้องเนาะ ก็จะยิงง่ายขึ้น แต่ อ่าสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเล่น เค สี่ แล้วกำลังจะมาเล่น เค สี่ เค สี่ damage drop off แย่มากครับก็คือระยะใกล้ๆเนี่ยมันจะยิงสามสิบสี่เห็นไหม แต่ไกลเนี่ยเนี่ยยี่สิบหก ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า นะยี่สิบสาม ร้อยเมตรนี่ยี่สิบเอ็ดครับคือแบบมันเบามากแล้วให้โดนแขนก็คือแบบเหลือเก้าเงี้ย ตรงนั้น damage drop off ปืนนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่กับการยิงไกลเนี่ย damage drop off มันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดีอ่ะก็ลองเอาไปเล่นได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไว้ใน doc แล้วกันกับใต้คลิป สำหรับเจ้าตัวนี้นะแต่หลักๆตอนนี้ช่วงนี้ผมเอาตัวนี้ไปวิ่งครับ ส่วนเซตที่จะเอาไปวิ่ง โดยมากผมจะใส่เซตแบบ budget ไปเลยครับก็คือ ช่วงเนี้ยผมเล่นแบบ minimum ครับก็คือหมวกอะใส่หมวกแก๊ปหมวกแก๊ปแบบเนี่ยหมวกเบสบอลอะ แล้วก็ เกราะม่วงครับเกราะม่วงเนี่ยเราก็ดูว่าเอ้ยอันไหนมันถูกอย่างตอนเนี้ยไอตัว เอช เอ็ม พี ตัวเนี้ยมันแสนสองเห็นปะเราก็ซื้อแบบ แบบมันถูกอะแล้วเราก็ใส่แค่นี้แหละ แบบมีอะไรอยู่ในคลังก็เอาไปอย่างเช่นเอ้ยกระเป๋าถ้าไม่มีอันไหนที่มันลดราคาเป็นพิเศษหรือว่าของเหลือผมก็ใช้กระเป๋ากีตาร์ส่วน rig ก็ rig ม่วงเล็กสุดเนาะนี่สองหมื่น สองหมื่นสอง หรือเล็กฟ้าก็ได้นะจริงๆแล้ว ถ้าเล็กฟ้ามันจะใส่สามช่องได้อันหนึ่งก็ใส่อันนี้แต่ช่วงเนี้ยยาม่วงมันแพงก็ใส่อย่างนี้อย่างนี้ครับเวลาเอาไปนะส่วนซ่อมก็เอาซ่อมทองใส่เซฟไปถ้ามีหกช่องก็ใส่เท่านี้แหละ อีกสองช่องเอาไว้ใส่กระสุนทองเนาะ แล้วก็ซ่อมม่วงไปก็ได้หรือว่าไม่ต้องก็ได้ ต้องท่องไว้ว่าเราเล่น budget ครับ ก็ใส่เคสี่ที่แต่งเนาะแล้วก็ สำหรับผมเอาทองไปสองกองแล้วก็เอาม่วงไปอย่างนี้ หรือว่าถ้าไม่มีทุนจริงๆเล่นม่วงล้วนก็ได้ครับ ก็แต่งตัวอย่างนี้เลยเราไปดู gameplay กัน เซตเนี่ยจะเสียแค่ประมาณเนี่ยสามแสนห้าสี่แสนไม่รวมกระสุนนะ อันนี้คือพวกเกราะเอ่ยอะไรเอ่ย เซตนี้ข้อควรระวังก็คือถ้าระยะไกลอย่าไปสู้ครับ เพราะ เค สี่ เราไม่ได้สร้างมาเพื่อระยะไกลเนาะถ้าไม่ได้อยู่ในระยะการยิงหรือว่าระยะสู้เราพยายามเลี่ยงไฟครับ ถ้าอยากรวยอยากหาตังค์พยายามเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุด ก็ไปดูไฮไลท์ไปดู gameplay กันเลยสำหรับเจ้ากระบอกนี้ K สี่หนึ่งหก budget เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว เติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คแถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมได้ทั้งเว็บไซต์และออนไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วนอกจาก Delta Force เนี่ยเขารับเติมเกมอื่นด้วยนะ เติมถูกเข้าไวผ่อนได้แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น แล้วตอนนี้ Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch สอง แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลย เฮ้ยบีกว่า ผมมีถือบีกได้ยิงคน
จะไปครับไป
จะไปพี่ชาย
บวกแก๊ปอะตอนเนี้ย <laughs> แต่ไม่กลัวก็บวกแก๊ปก็ไม่กลัว เราเคยทำไกด์ลูน่าหรือยังวะยังวะ
Course of action mapped out. Contact me for confirmation.
มีคนนะเนี่ย ผมไม่สแกนนะ แต่มีคนชัวร์ ข้างบนไม่มี
เก็บอีกไหมเดี๋ยวผมสโมกให้
ได้ ผมสแกนได้จังหวะหนึ่งด้วย
Trust me, I won't miss a beat.
ระวังตรงเนี้ยอ่าดักยิง
Target located.
เขาน่าจะนั่งอยู่ที่เดิมได้เลยวะ
ใช่
สามขีด
Watching.
ใต้เท้าผมตัวหนึ่งเข้าไปในตึกละ
Let's go here.
เปิดประตู
ตายหมดแล้วหมดแล้ว
ไวบละโอเคครับ
ตึงว่าผมตึงมาผมตึงมา
ตึงจัดตึงจัด
จริง
The Mandelbrick can be decoded here.
พี่ดาวครับพี่หกศูนย์มา
เดินบนนะผมไม่ชอบเดินด้านหลังด้านหลังมันโดนกดง่าย
จะไปครับ
เออแต่หลังมีคนว่ะ
อืม
หนึ่งขีดร้อยสิบเมตร น่าจะหลังเราอะละผมว่าเมเจอร์เล็ก ยังหนึ่งอยู่เลย เหมือนมันยังหนึ่งอยู่วะเดินไปตั้งไกล
This way.
ซ้ายปะเนี่ย ซ้ายมันกี่เมตรอะร้อยสิบ สองขีดละ อืมท่อ
เจ็บตัวหนึ่งครับ ดูหน้า เห็นตัวเดียว
Watch out for ambushes. Hostiles detected.
วางตัว
สวย ยอมดันตรงนี้
ได้อีก ตัวหนึ่ง
Let's go here.
ครับผม
เพื่อนเขาอยู่ขวาล่าสุด
โอเค ได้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  อ่าเพื่อนวิ่งเขาแบบเพื่อนเขาวิ่งมาละ กำลังไปชุบกำลังไปชุบ ตัวหลังเข้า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 เข้าเข้าเข้าครับ
Better check the surroundings first. No more hiding.
ที่เดียวกันมั้ง ผมว่าที่เดียวกันผมว่าที่เดียวกัน
อยู่หลังท่อสองตัว
Watching.
ไม่ ดูหน้า
หันลงหลุมได้ปะ
ไม่ดันนะครับไม่ดันใช่
นี่นี่หลุมนี้หลุมนี้หลุมนี้ไม่ใช่หลุมนู้น
This way. Time to fight back.
กลับมาแล้วซ้ายมือ
นี่แหละ
อ่าอยู่ตรงนี้ครับตรง
เดี๋ยวใจแข็ง
ลองดูให้เดี๋ยวไม่ดันครับไม่ดันคือตรงนี้ครับตรงนี้
อ่าแย่ละกระสุน
วิ่งวิ่งอ้อมนะวิ่งอ้อมตรงนี้ อ่าขึ้นเขาไปแล้วล่าสุดตรงนี้ตรงมาร์ค
โดนไปสองนัดก็แตก คนละตัวกับที่ยิงที่เราล้มนะไอเนี่ย
Where are you going?
ลอง ที่หลังหน้าที่
ศูนย์ขีด
Be sharper. We don't have time.
หนึ่งละ กระสุนผมจะหมด แย่ละ
อ่าผมมีผมมีหกสิบ
นะครับ เฮีย เชียลูกทองเลยเหรอใส่ครับ
เอาเลยครับพี่ชาย
Trust me, I won't miss a beat. Enemy located.
ต้องควันชุบเอาฝากด้วยแล้วกัน
Found a place to decode.
รุดเลยรุดเลย
หน้าวิ่งมา
ไม่ต้องสู้นะเราปัดเข้าซีเมนต์ดีกว่าหรือว่าอยากแง้มก็ได้
ได้ครับได้ หน้าวิ่งเข้า ผมผม
สวยครับ
ผม
Yeah.
วิ่งไปตรงนี้แล้วก็ลูน่าอยู่ข้างล่างระวังผม ผม วิ่ง
Watch out for ambushes. Found them. I'm watching. Enemy here.
ไวไวเลยครับ
มาแล้วมาแล้ว เออ
ผมเสร็จแล้วผมจะล่อง
เนี่ยกระสุนทองมันแพง กระสุนทองมันแพงผมก็เลย เอามีดเหลาเขาแทน
โอ้โห
ศูนย์ครับศูนย์ตอนนี้ เพื่อนจะได้ไม่เปลืองศูนย์ทองไงศูนย์ทองนี่ยืมมา เฮียตรงนี้นอนได้ด้วยเหรอวะเนี่ย สมแล้วที่เป็นเซตรูแดมเซตแบบนี้ พุทธเกาะสวยเนาะ
Someone fancy this? Great. Eliminate the high-value target and get your reward. Excellent, operator. You completed the mission.
อะไรวะเนี่ยมีเกาะทองด้วยเหรอ อุ้ย ซี ไอ นี่ก็ตึง อ๋อเขาค้นให้หมดแล้ว เอองั้นเอาปืนไปดู อุ้ยหมวกก็สวย หกสิบแปดนะ ไม่มีลิกอะไม่มีลิกจีเลย ผมเก็บหมวกตรงนั้นไม่ได้อะเก็บ เก็บได้นะเก็บเลย
Target located.
โอเคครับ
เฮ้ยไอหมอนี่มีซ่อมม่วงว่ะ มีออริจิเนียมด้วย นี่ไง ในคลิปลง YouTube ละ K สี่หนึ่งหก budget เซ็ต budget ก็ยิงได้ <laughs> เฮ้ยมีกันอะ เอ้า
Decoding has begun.
ทำไมคนเล่น ซี ไอ สิบเก้าเยอะจัง
Trust me, I won't miss a beat.
Decoding is almost complete. Keep protecting the Mandelbrick.
โอ้ดีชิบหาย
Enemy here. Watch out for ambushes. Target located.
เอ้าติ๋มหมอเอ้ย
มันอ้อมมาครับ
Handle brick decoded. Nice work, operator.
Watching.
สองตัวหน้าผม
ซ้าย
วิ่งไปซ้ายตัวนึง
Enemy hit.
อ๋อ
Target located. Better check the surroundings first. Hostiles detected. Let's go here. Got a hit.
ล้มตัวหนึ่ง
ลูน่าแม่ง ลูน่าแม่งกดดันชิบหายเลยวะ ของไล่ทีแม่งเยอะมาก อ้าวอืม หกสี่สิบเต็มเลย ห้านาทีแล้วห้านาทีแล้วไปไปไป เลขสองเลขสองกลับมาก่อนเลขสอง
This way.
อืมใช้ catch phrase คำว่าอะไรดีมั่นใจยิงได้ในราคาสองแสนเนาะเออเคซีอันนี้ <laughs> เตรียมคำพูดไว้ตอน ไว้ตอนขายของขายปืนเนี่ย
Found a way out. Move.
เรียกได้ว่า ปืนดีปืนโหดถือแล้วมั่นใจในราคาสองแสน
Watch out for ambushes.
ดูหน้าไม่มีไวท์ไลน์จริงๆเลย อีกทีครับ
จีครับเอฟ ซี ครับผม
ขอบคุณครับ อ่า กี่คนเนี่ยตาตะกี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอาไปแต่งปืนเก็บเสียง เก็บเสียงมัน เพิ่มสแตทดี